ค่ะ แล้วก็ มาเดินกันอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ก็ดูท้องฟ้าวันนี้ท้องฟ้าก็โอเคอยู่เนาะ ก็สวยๆอยู่นะจ๊ะก็ ก่อนอื่นนะคะขอทุกท่านนะคะ มีความสุขนะสุขมากๆนะจ๊ะ สุขแบบไม่มีทุกข์เลยนะจ๊ะ ก็ให้ทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะ ก็ ให้มีแต่ความสุขเท่านั้นนะจ๊ะ ฉันก็เหมือนกันบางครั้งก็ สุขบางครั้งก็ทุกข์บางครั้งก็ ไม่อยากจะอะไรกับชีวิตมากมายหรอกเนาะ มันมีอะไรที่เราต้องแก้ไขเยอะชีวิตเราอะบางครั้งเราคิดว่าเราดีแล้วจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่หรอก เนาะมันต้องแก้มันต้องไข มันต้องทำอะไรที่ จะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์แหละเนาะ ต้องมีความสุขของเราแหละเนาะ เพราะชีวิตเราน่ะมันก็ จะว่าสั้นก็สั้นจะว่ายาวก็ยาวเนาะ <laughs> จะว่า <laughs> นะคะ ก็อย่าไปคิดเยอะนะคะ ดวงจันทร์ อุ้ย <laughs> วิวสเปเล่นอ่ะชัด
Spelen.
ฮะวิวสเปเล่นออฟ
Spelen, ja.
อ๋อใกล้ใกล้ใกล้ มาเก็บลูกเก่าๆรักกันดีกว่า นะจ๊ะ อีแดงอินออกแต่นี้มันกลมแล้วเหรอเนาะที่รัก
Ja.
โอ้เด็กโคตรโคตรโคตร เยียบ
De meeste zijn nog
นะจ๊ะ ก็เก็บทุกวันแหละ เก่ารักนี่นี่นี่ลูกมันเริ่มเลยชัดนี่แค่ โมย เดสโอก
Hier ook.
อย่าที่รักหมอไม่น่าใหญ่นี่เบิร์กเกินนะอีกเบิร์กเกิน อะไร
Nee, ik ga niet bukken, want ik heb
อย่า
pijn in mijn rug al.
อย่าอีกดูอลิน
Ja.
อย่าอลินไกลเกิน
Bij mijn voet hier ook.
ไว้เดี๋ยวก่อนมาไม่น่าอีก อุ้ยทอ sorry พินเจอลาเตอร์
De meeste zijn al geraapt. Dat is eigenlijk te laat voor.
นี่ขีดพระเบมไว้ก็แต่สวินกลมไว้ก็แหบนอกแน่แคทอีกแหบนอก เขาบอกว่ามีคนอื่นมาเก็บไปเราไม่เป็นไรเราก็เก็บของเราเนาะ เราก็ดูของเราไป ใช่ไหม Moment ที่รัก even wachten Ja moment
Hier, daar en hier.
โอ้ย
Hier ook. En hier ook.
Twee เลย Twee. Die ook twee.
En hier ook. En hier ook. Hele grote.
คือ groot.
En hier de grote.
Ja, Moment, Moment.
Ja,
ฮะฮะ
Hier een, daar een.
Deze maar warm eten. Hoi, dit is warm eten.
Ja, oké. Ja, dat zie ik niet, hè?
เออ niet warm อะไรนะชัด เออ Wat hoe noem je slak.
Ja, hier is dat.
ฮะ
Hier.
Dit is ook dingen, lekker slak eten. บางทีอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
Luna.
เขาเรียก
Hey. Luna.
สลักก็คือ
Hier.
เฮ้ย สลักก็คือ หอยทากนะหอยที่มันอยู่ใน
Hier ook, hele grote.
โมเมนต์ที่รักจ้า
Hier ook eentje.
นะคะ
Het was het wel weer.
โมเมนต์นะที่รักนี่ไงที่รักโมเมนต์ Dus ik heb gevonden hier. Dit is ook chat moment. ชัดก็แปลว่าที่รักนะจ๊ะ ที่รักเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเดี๋ยวก็กัดกันนะจ๊ะที่รักเสมอเลยนะจ๊ะ แต่เขาจะยังไงก็ช่างเถอะเราก็อย่าไปสนใจมากเลยว่ามันเป็นธรรมชาติ สามีภรรยาก็ต้องทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ ที่มากมากค่ะ ถ้ามันให้อภัยกันไม่ได้ต่างคนก็ต่างต้องแยกต่างจากกันไปถูกไหม แต่ถ้ามันยังให้อภัยกันได้ ต้องสนใจเลยหรอกค่ะ แป๊บเดียวมันก็ดีกันได้แล้วถ้าคนเข้าใจกันเนาะ อย่างบางคนนะผัวก็ไม่สบายเมียก็ไม่สบาย พากันหอบหิ้วไป เจ็บป่วยก็ไม่มีใครนอกจาก เราสองคนลูกเต้าก็ไม่ได้อยู่ด้วยเงี้ยแล้ว ถ้าเรามัวแต่ไปโกรธกัน อะไรมันจะดีตรงไหนอ่ะ มันก็ไม่มีดีหรอกค่ะนะคะ เพียงแต่ว่า ให้เข้าใจกันก็พอเนาะ ค่ะก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละเนาะ จะชีวิตก็วนเวียนอยู่กับ ต้น เรียกอะไรนะคะ เกาลักนะจ๊ะ ลูกเกาลักนะ คะ นะก็มา เดินเล่นกันไปเนาะ เล่นกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ พี่น้อง แกรีบไปก่อนก็ให้แกไปก่อนเถอะ ขี้เกียจตาม ใจร้อน ไปก็เท่านั้นน่ะ ไม่มีใครช่วยใครได้หรอกชีวิตน่ะ มันต้องชีวิตใครชีวิตมัน ดำเนินกันไปเองนะคะ ไม่ต้องไปคิดว่าจะหวังให้คนนั้นมาช่วยคนนี้มาช่วย ชีวิตเราเอาให้รอดชีวิตคนอื่นเขาก็ต้องเอาชีวิตเขาให้รอดเหมือนกัน จ้ะ นะคะก็ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะเรื่องครอบครัว กายก็ใจเย็นแหละบางทีก็ เหมือนใจร้อนนะคะ บางทีนะคะบางครั้ง นะคะเหมือนใจร้อนแต่เราก็ต้องใจเย็นให้มากๆเลยนะจ๊ะ ไม่ท้องฟ้าวันนี้สวยๆเห็นไหมคะ แล้ว Sukkaay จะทำให้ท่านเห็นว่า มันท้องฟ้าแต่ละวันนะมันไม่ได้เหมือนกันนะคะบางวันมันก็สวยๆบางวันมันก็มัวมัวนะคะ วันนี้แจ่มใสสวยงามนะคะ ขอทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะคิดหวังสิ่งใดนะคะที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุสาธุค่ะ